อ่ะหยุดคลิปเสร็จแล้วต่อกันเลยนะครับผม <laughs> ไปต่อสิมันจะไปหยุดตรงไหนเนี่ยเหลือเวลา4 ชั่วโมง รออีก2 วันอ้าวรออีก2 วันแล้วกู ไปตรงไหนล่ะ ตามหาเซียงหลิง ตอนสุดท้าย ไปตามหาเซียงหลิงกัน เฮ้ย เดินทางไพมอน
旅人シャンリー、
ตะโกนทำไมเนี่ยเซียงหลิงมาหาพวกเรามีอะไรงั้นเหรอ
何か用か？<laughs>
ฉันมีเรื่องอะไรจะได้ล่ะก็ต้องเป็นเรื่องการกินข้าวของเราอยู่แล้วไง
あたしといえばご飯でしょ。
ในที่สุดก็จะได้กินข้าวแล้วงั้นเหรอ
うん、今はもう空いてるんだよね。
คงจะว่างกันแล้วใช่ไหมล่ะ ห้ามปฏิเสธอีกแล้วนะ
逃がさないから。フ
คนที่ไม่ว่างมาตลอดนะไม่ใช่พวกเราแต่เป็นหูเต่าต่างหากล่ะ
タの方だぞ。そう、
ใช่
当主様は
ก็ใครใช้ให้เธอเป็นหัวหน้าโถงกันล่ะ
もはや雲の上の存在だからね。
เธอน่ะหญิงใช่ย่อยเลยแล้วนะ
日程も抑えづらいし、みんなの集まるおかげじゃないと
ถ้าไม่มีคนเยอะๆมีหวังคงจะนัดกันยากมากเลยแหละ
なかなか来てくれなくて。でも大丈夫。
แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอก
今回は前々からの約束だし、
ครั้งนี้เราตกลงกันแล้วนะ เราอะต้องบีบไม่ให้เธอหาข้ออ้างได้อีก
あたしたちの言い逃れはダメって念押ししたしね。お？
เอ๊ะ
タチって
ยังมีคนอื่นจัดการอีกเหรอ
他にも誰かいるのか？ <laughs> 行く秋がね、
ก็ชิงชิวไงล่ะเขาบอกว่า
ずっと前からみんなで集まりたかったんだって。
อยากนัดทุกคนมาเจอกันน่ะ
でも行く秋のひいおじいちゃんのこと
แต่ว่าพวกเธอก็รู้เรื่องของปู่ทวดของเขาแล้วเขาก็เลยไม่สะดวกมาสักทีน่ะ
知ってるでしょ？そのことでずっと叶わなかったらしいよ。でも
แต่ว่า
海東祭のあの夜、
ใน คืนงานเทศกาล
行く秋のひいおじいちゃんが
จู่ๆปู่ทวดของชิงชิวก็ฟื้นขึ้นมาเขาน่ะมีความสุขมากเลยละ
突然目を覚ましたの。すっごく喜んでたよ。それでちょうど
เพราะงั้นน่ะถึงได้มีโอกาสออกมานี่ไงพวกเราตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
やっと会える機会ができたってわけ。ああ、
โอ้
ひいじいちゃんの方はもう大丈夫なのか？
โห แล้วท่านผู้เฒ่าไม่เป็นไรแล้วงั้นเหรอ คงจะแข็งแรงดีแล้วสินะ
うん、お医者さんにも見てもらったけど
หมอตรวจดูแล้วไม่มีอาการป่วยเลยสักนิด
何も問題ないって。起きてからは
ชิงชิวบอกว่า
パイモン並みに食欲旺盛で
หลังจากตื่นขึ้นมาปู่ทวดของเขาก็กินอาหารเก่งมากๆเลย
モリモリ食べてるって言ってたよ。食べ過ぎでかえって具合が悪くなるんじゃないか、
เหมือนกับไพมอนน่ะ จนคนที่บ้านเริ่มเป็นห่วงกลัวว่าท่านผู้เฒ่าจะทรุดตัวอีกครั้งน่ะทำไมรู้สึกว่าเหมือนฉันแล้วไม่ค่อยดีเลยแฮะ
みんな心配してるんだって。もちろん褒め言葉だよ。
แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วสิความอยากอาหารของไพมอนเนี่ยถือเป็นการมองโลกในแง่ดีอย่างหนึ่งเลยนะ
パイモンの食欲は前向きに人生が送れてる証拠だもん。人生たらふく食べるべし、
คนเราอ่ะเวลามีความสุขก็ต้องกินให้เต็มที่
箸を虚しくするなかれってね。
อย่าให้ตะเกียบในมือเสียใจเอาได้ล่ะ
ひひ、シャンリンよく言ってくれたな。
เซียงหลิงนี่พูดได้ดีเลยนะเนี่ย
まさに
ฉันเองอ่ะ
オイラはそれ理念で今日まで生きてきたんだ。
ก็มาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยคตินี้เหมือนกันแหละ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
とにかくそういうことなんだ。
ยังไงก็เถอะคนเรามีความสุขก็ต้องกินให้เต็มที่สิอย่าให้
人生たらふく食べるべし。
คือ
なんだっけ。
อะไรนะ อย่าให้อะไรเสียใจอะไรนะ
<laughs> パイモンの理念は
ไพมอนเนี่ย
またご飯の時にゆっくり聞かせて。
ฉันว่าเธอเก็บไว้พูดตอนกินข้าวดีกว่านะ
うん、
ไม่มีปัญหาหรอกแล้วพวกเราจะกินข้าวกันที่ไหนล่ะ
ご飯はどこで食べるんだ？イローフだよ。
คืนนี้ที่ท่าเรือหยีลองน่ะ
行くたちもまだそっちにいるから。
พวกชิงเชียวยังอยู่ที่นั่นอยู่
そうだ、
จริงสิ
フータオが特別なお客さんを連れてくるって言ってた。
งูเต๋าบอกว่าจะมีแขกพิเศษมาด้วยนะ ใช่เหรอ
行けばわかるよ。
เดี๋ยวกลางคืนพวกเธอก็รู้เองแหละ
あ、
อ๋อ
わかったかも。
ฉันพอจะเดาออกนะว่าเป็นใครอ่ะ
でも言わないぞ。
แต่ฉันไม่บอกหรอก ฉันก็เดาได้เหมือนกัน
お前は誰だと思うんだ？
นี่เธอเดาว่าเป็นใครงั้นเหรอ ฉันก็ไม่บอกเหมือนกัน เออ
じゃあどっちが当たるか勝負だ。
งั้นคืนนี้พวกเรามาดูกันว่าใครทายแม่นกว่ากัน รอถึง6 โมงถึง4 ทุ่ม6 โมงถึง4 ทุ่ม
探索に挑戦。
ไปไหนต่อ ท่าเรือยีลอง นู่นเลย นู่นเลย เกือบฟอนเทน
神というのは天上の存在。
โอ้โห มาเป็นลานเลย
一番すごい人といえば
ถ้าจะให้พูดว่าใครเก่งกว่ากันเนี่ยฉันขอเลือกผู้อ่านสายลมแล้วกัน
万象風格霊感だな。なんたって鬼門戦術の創始者なんだから。
เพราะว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งสำนักทำนายฉีนี่
うん、私もご先祖様に一票。
ฉันก็เลือกปู่ทวดของฉันเหมือนกันน่ะ
あと幻聴も。
แล้วก็เพิ่มเซียนนกนางแอ่นเงินด้วยอีกคนนะ
連山二剣を選ぶぜ、俺は。
งั้นฉันเลือกสองนักปราชญ์แห่งเหรียญซันแล้วกัน
強い人は往々にして
ปราชญ์ที่อยู่ในโลกมนุษย์น่ะมักจะซ่อนตัวอยู่ที่ลับๆ
爪を隠すもんだ。小説でもそう。
ในนิยายก็เขียนไว้แบบนี้ทั้งนั้นแหละว่าไหม
確かに
ถ้าเป็นนิยายศิลปะการต่อสู้แล้วก็ฉันก็คงจะเลือกแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าน่าเสียดาย
武侠小説ならね。でも竹林月夜を読んでしまうとね。
ที่ฉันเคยอ่านป่าไผ่ใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืนมาก่อน
僕は一番強いのは東都三聖の一人、
ฉันเลยคิดว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดน่ะคือเซียนอาชาขาวในตำนาน
ハックだと思うよ。
สามเซียนแห่งเต๋าโดมากกว่า
彼女にはきっと何か秘密がある。
เธออาจจะต้องมีความลับอะไรบางอย่างแน่นอน
あれ？
เอ
雲来蝶屋を選ぶ人はいないの？
๋ ไม่มีคนเลือกนักตกปลายุนเลเลยเหรอ
ケッパーは雲来蝶屋の釣りの動作から取ったって言ってるくらいなのに。
แม้แต่ท่านยูเฮง ก็ยังบอกว่าวิชาดาบของเธอมาจากท่าทางการเหวี่ยงเบ็ดของนักตกปลายุนเลเลยนะ
そりゃそうだけど、
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เธอนะแต่ดูเหมือนว่าจะขาดความยิ่งใหญ่ไปหน่อยมา
ちょっと大物感が足りなくないか？
うん。釣り人が実はっていうのも
แต่พวกที่เหม่อลอยตอนตกปลาน่ะ
なくはないね。
ก็เป็นเรื่องจริงอยู่นะ
もうみんな違う。
เฮ้ยทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้ว
一番すごいのは無謀の秋と名鳥だよ。
คนที่เก่งที่สุดก็ต้องเป็นปู่วูหวังกับเซียนผีเสื้อพิศวงอยู่แล้วสิ
この人たちがいなかったら今の王女堂はないんだから。
ถ้าไม่มีพวกเขาก็คงไม่มีโถงแห่งการเกิดใหม่ในวันนี้หรอก
一一理あるな。
ก็มีเหตุผลนะ
おお、
โอ้
みんなもう着いてたのか。
ทุกคนมากันหมดแล้วเหรอ
旅人パイモン、
เดินทางไพมอน
やっと来たね。
ในที่สุดพวกเธอก็มาแล้วยินดีต้อนรับ
いらっしゃい。あ、
เออ
フータオその帽子。
งูเต๋าหมวกเธอ
今回はちゃんと気づけたね。
คราวนี้สายตาดีแล้วนี่ไพมอนใช่
そう、また
ฉันทำก้านดอกท้ออีกอันแล้วละ
新しい梅の枝をつけたんだよ。おお、
โอ้
じゃあ旅人とお揃いだな。
คราวนี้เธอกับเดินทางก็กลายเป็นคู่หูกันซะแล้ว
一体何話してたんだ？
ว่าแต่ทุกคนทำอะไรกันอยู่เหรอ
8機の中で誰が一番すごいか話し合ってたの。
พวกเรากำลังพูดถึงว่าในบรรดา8 ผู้วิเศษใครแข็งแกร่งกว่ากันนั่นแหละ
みんなおのおの好き放題言ってただけだ。
<laughs> แต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเองแหละนะเถียงกันไปมานั่นแหละไม่มีข้อสรุปหรอก
答えなんか出ないさ。そうだな。
นั่นสินะ
戦闘力が見えるようになるメガネでもあれば話は早いんだけど。
ยกเว้นแต่ว่าเราจะมีแว่นแบบที่พูดถึงใน light novel นั่น
娯楽小説でそういうのあるだろ？
ที่เวลาสวมแล้วจะสามารถมองเห็นพลังต่อสู้ของทุกคนได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวสเกลเตอร์เหรอ <laughs> ถ้าแว่นมองเห็นพลังนี่สเกลเตอร์ในดราก้อนบอลเลยนะนี่มัน อ้างอิงมาจากดราก้อนบอลได้เหรอคำพูดเนี่ย
あはは、
<laughs>
娯楽小説
จุงยุนเนี่ยติดเชื้อ
って
light novel จากชิงชิวมาแล้วเหมือนกันเหรอเนี่ย
ずいぶん行く秋に染められちゃったね。
旅人、
เดินทาง
いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับ
家族から聞いたよ。
ฉันน่ะได้ยินคนที่บ้านบอกว่าเธอกับฮูเต๋าช่วยกันทำพิธีที่เสี่ยงอันตรายได้สำเร็จ
フータオとかなり危険な祭儀を成し遂げたんだってね。ひいおじい様の病気が治ったのも
อาการป่วยของปู่ทวดถึงได้หายดีอย่างนี้
そのおかげだそうじゃないか。この恩義、
ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้นะ
言葉では言い尽くせない。
ต่อไปไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ก็มาปรึกษาสมาคมการค้าเฟียงหยุนของเราได้เสมอเลยนะ
今後また何かトラブルがあったらいつでもひいお商
ยังมีคนอื่นช่วยด้วยเหมือนกัน
うん、それも聞いたよ。
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
父上と兄上は
เดี๋ยวพ่อกับพี่ชายอ่ะ
時期を見て
จะไปขอบคุณแต่ละคนถึงที่เลย
全員のところを訪ねて回るそうだ。
礼なんかいらないよ、白亜紀。
ไม่เห็นต้องขอบคุณอะไรเลยชิงชิว
それより、
ถ้างั้นตอนนี้นายก็ยอมรับมาซะดีๆเลยว่าปู่วูหวังนะเป็น
八機の中で一番すごいのは無謀の翁と名鳥だってこと、おとなしく認めたら。
กับเซียนผีเสื้อพิศวงเก่งที่สุดนะ
もう、
เอานะทุกคนอย่ามัวแต่คุยเรื่องที่เถียงกันได้ไม่จบแบบนี้เลย
答えのない話し合いをいつまでもやってないでさ。揃ったんだからご飯にしよう。
ไหนๆทุกคนก็มากันครบแล้วงั้นเราก็กินข้าวกันก่อนดีกว่า
さあ、パイモン。
เอาละไพมอน
パイモンの人生理念を語る時間だよ。
ได้เวลาสอนปรัชญาชีวิตแล้ว เอ๊ะ คือ
人生たらふく食べるべし、
ฉันขอคิดก่อนนะดูเหมือนว่าจะเป็นเวลามีความสุขก็ต้องกินให้เต็มที่อย่าให้อะไรนะ
箸を、なんだっけ。
อย่าให้ตะเกียบในมือเสียใจเอาได้
ああ、そうだ、それそれ。
ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ
おいおい、
โอ้ยเอ้ยไพมอนขนาดปรัชญาชีวิตก็ยังพูดตะกุกตะกักเหรอ
ちゃんと言えてないじゃないか。大事な理念なのに。そんなんだとパイモンの人生も幸先悪いぞ。さ、
ระวังชีวิตจะตะกุกตะกักเหมือนกันนะ เอาละ
頑張れ。もう一回言ってみろ。
สู้ๆลองตะโกนพูดให้ฟังอีกรอบสิ
人生たらふく食べるべし、
คนเราเวลามีความสุขก็ต้องกินให้เต็มที่อย่าให้ตะเกียบในมือเสียใจเอาได้ล่ะ
箸を虚してそらなかれ。
กระปี้กระเป๋าจังเลยนะ
ひひ、もう食べていい
งั้นพวกเราเริ่มกินกันเลยไหม
よな。もう一特別なお客さんがいるって
ไพมอนเธอลืมแล้วเหรอว่าจะมีแขกพิเศษอีกคนนึงน่ะ
忘れてない？
หืม
そういえばそうだったな。
จริงด้วยสิฉันนึกออกแล้วนี่
誰なのかはこっちに分かってるぞ。
ที่จริงฉันเดาออกตั้งแต่แรกแล้วละแต่ฉันไม่ได้พูดออกมาน่ะ
分かってるけど言わないだけだ。
おやおや、
น้ำเสียงของไพมอนนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยนะที่จริงคือเดาไม่ออกใช่ไหมล่ะ
怪しいな。本当は全然わかってなかったりして。
本当に分かってるってば。
ฉันเดาออกอยู่แล้วล่ะนะ
あいつだろ。
คือเขาคนนั้นไง
おい、早く助けてくれ。
เอ้ยเดินทางรีบช่วยฉันทีสิ ยุนจินสินะ
大正解。
ถูกต้องเลย
ユンキンの言葉
ก็ต้องเป็นยุนจินคนดีคนเดิมของเราอยู่แล้ว
忘れてなかったんだね。
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ลืมสิ่งที่เขาพูดสินะ
来た来た。
ดูนั่นดูนั่น
うわ、
เออ
あれって
นั่นมัน
雲館社の座頭じゃないか。
หัวหน้าคณะละครงิ้ว ไม่ใช่เหรอ
今日はついてるぜ。
โชคดีจริงๆเลย
ユン先生がイローズに来てたなんて。
ไม่คิดเลยว่าอาจารย์หยุนเนี่ยจะมาที่ท่าเรือยีร้องด้วย เอานั่งดูเพลินๆเลย
皆さん、
ทุกท่าน
ありがとうございます。
ขอบคุณมากค่ะ
今夜は
คืนนี้
ハッキレントートをもう一度歌います。
ฉันจะร้องแปดผู้วิเศษชำระตนแห่งเตาโดอีกรอบ
回答祭で聞けなかった友人のために、
ให้แก่เพื่อนๆที่พลาดงานเทศกาล
あの時のような舞台の上というわけには参りませんが、
หากไม่งดงามเท่าคืนนั้นก็ขออภัยให้กันด้วยนะคะ
どうぞご容赦ください。うわ
ยุนจินจะร้องงิ้ว
お前たちに歌ってくれるみたいだぞ。
คนที่พลาดงานเทศกาลอย่างพวกเราฟังเลยเหรอเนี่ยเอ๊ะ ให้คนที่พลาดงานเทศกาลอย่างพวกเราฟังเลยเหรอเนี่ย
しー、始まるよ。
เขาจะเริ่มแล้วนะ
有情归无缘人，为我领好。离愁皆入红尘，缘火交了。故作道雪花马，九霄之二弟一心苦笑啊，不听即是传灯火，隔墙剑剑破锁，生死阴阳阔奈何你海上飞机中因果，天道中正不多少，鱼又鱼是二国，名是云出没非是我。攻八门，刀气掏独落，身前历劫销魂魄，身后有人带鞭轻着。这流洒泪落天幕来，雁飞燕，先知当春波。
คุณนั่งฟังเงียบๆดีกว่า <laughs> ใครจะไปร้องใครจะไปอ่านทันวะ เอาขาดซีนตัดเลยเหรอ่ะ
あの日、
วันนั้น
お前も旅人と共に境界に入るべきだった。
ท่านควรจะเข้าไปในเขตแดนพร้อมกับเดินทางนะ เรียกท่านเลยเหรอ่ะ เรียกเยเลนว่าท่านเลยเหรอ
のあまり
ผู้กำราบอสูร
判断力まで失っていらっしゃるのかしら。
คงกังวลมากเกินไปนะ
旅人に解決できない問題なら、
ถ้ามีเรื่องอะไรที่แม้แต่เดินทางยังรับมือไม่ได้
私はなおさら役に立たないわ。
งั้นฉันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะ
それに、
อีกอย่าง
私を双眼気園に使わしたのは行幸よ。
หนิงกวงเป็นคนส่งฉันไปที่ชาม ฉันเองก็ปลีกตัวไปไม่ได้เหมือนกัน
さすがに手が回らないわ。ご不満なら、
ผู้กำราบอสูรไม่พอใจ
日を改めて玉境内に行って
งั้นวันหลังก็ไปบอกเรื่องนี้ให้กับเธอฟังดีไหม
訴えたら。
<laughs>
天地園に天地園のことを訴えるのか？
ให้ไปรายงา นทิงเชียนกับทิงเชียนเนี่ยนะ
幽閉がいるでしょ。
ผู้กำราบอสูร
彼女なら分け隔てなく
คิดว่าอยู่เฮงเป็นคนแบบไหนงั้นเหรอ
公平に処理してくれるわ。
เธอไม่กลัวว่าจะสร้างปัญหาให้ใครหรอกนะ
もういい。
เอาเถอะ
無事ならそれでいい。
สุดท้ายก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ええ。
เอ๊ะ
防除旅館はいいところね。
หวังชูอินเนี่ยเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
リーエは
ทั้งเมืองหลีเย่ล้วนเป็นสถานที่ดีทั้งนั้นแหละ
どこもいいところだ。
<laughs> そうね。
นั่นสินะ
店長、
เท่าแก
ビルエビをもう一つちょうだい。
ขอดิวที่ปิ่งสวิมแบบเผ็ดๆหนึ่งที่
小皿に辛いのもつけて。
ああ。
<laughs> ของโปรดเสี่ยวอ่ะ
それと、
แล้วก็
杏仁豆腐も。
อัลมอนด์โทฟุที่หนึ่ง นั่นแยกเป็นคู่จริงๆด้วยกูว่าแล้ว
危機は去ったのに、
วิกฤตที่ผ่านพ้นไปแล้วทำไมถึงยังทำหน้าเคร่งขรึมอยู่อีกแล้วเนี่ย
天中様はどう？同主と旅人のおかげで
ต้องขอบคุณหัวหน้าโถหูกับเดินทางที่แก้ไขปัญหาไปได้อย่างราบรื่น
無事解決したけれど、危機の原因は未だにわからない。
แต่เรายังไม่รู้สาเหตุของวิกฤตครั้งนี้เลย กัปตันมีข่าวกองว่องไวน่าจะรู้ว่าช่วงนี้นัดลานเองก็เกิดเรื่องใหญ่เกี่ยวกับกระแสพลัง
地脈と人命に関わる大事が起きたことを知っているでしょう。
และความเป็นความตายขึ้นมาเหมือนกัน
実は
ฉันน่ะ
関連しているんじゃないかしらと思う。
กำลังคิดว่าสองเรื่องนี้น่าจะมีความเชื่อมโยงกัน
それなら
ถ้ามีเรื่องแบบนั้นจริงอ่ะคงไม่ใช่แค่หลีเย่กับนัดลานหรอก
リーエとナタ以外でも起きるはずだな。各地の知らせに注目するよう
ยังไงฉันจะฝากคู่ค้าทางธุรกิจ
仕事仲間に伝えとくよ。
ช่วยสังเกตข่าวจากที่อื่นๆให้ละกัน
ま、
เอาเถอะ
今はそういう懸念は一旦しまっておけ。
ตอนนี้ฉันคิดว่าเธอควรจะกลับไปมีสมาธิก่อนดีกว่าอย่าทำให้งานเทศกาลสวยงามแบบนี้ต้องเสียเปล่าเลย
せっかくの祭りなんだから。
もちろん。
แน่นอน
私が国政のように
ฉันดูเหมือนคนที่ไม่รู้จักสมดุลชีวิตทำงานแบบเคอฉิงหรือไง
休みなく働くような人間に見える。
ならどうして
งั้นแล้วทำไม
未だにその使い古したかんざしを指してる？
เธอถึงยังสวมปิ่นปักผมอันเก่านี้อยู่อีกล่ะ
私の分で新しいのでも買えって言っただろ。
ฉันเอาค่าตอบแทนส่วนของฉันให้เธอไปซื้อปิ่นปักผมอันใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
北斗船長の報酬だもの。
ถ้าไม่ยืนยันหลายๆครั้งเนี่ยฉันจะไปกล้าทำแบบนั้นกับเงินของกัปตันเปโตรได้ไง
何度も確認しないと手出しできないわ。誰かさんが約束を取り消して私をからかおうとしてたら大変よ。
ถ้าเกิดมีคนใจดำ เอาฉันไปล้อขึ้นมาจะทำยังไงกันน่ะ <laughs>
<laughs>
นี่เธอเนี่ย
あんたってやつはどうしても私に選んでもらわなきゃ気が済まないってか。よし、
จะไม่ยอมให้ฉันเลือกให้จริงๆเหรอ ก็ได้
行くぞ。
งั้นก็
市場を回ってみようぜ。
ไปเดินถนนคนเดินกับฉันหน่อยสิ อ้าว
いつからそんな気遣いができるようになったのかしら。
กัปตันเปโตรหัดเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่นขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
<laughs> 無駄口はよしな。
<laughs> เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ
さあ、
จะไปไม่ไป
行くのか行かないのか。
付き合ってあげてもいいわ。
ทำไมจะไม่ไปล่ะ นี่เป็นไงล่ะ เล่นตัวซะหน่อย โอ้โหอันนี้สองบุคคลทำงานครับเคอฉิงกับกันอยู่
関羽、
กันอยู่
まだ働いてるの？
ยังทำงานอยู่อีกเหรอ
お疲れ。
ขอบคุณที่เหนื่อยนะ
え、
หืม
国政さん。
เคอฉิง
いえ、
เปล่าหรอก ฉันไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลย
大したことはしていませんよ。今回は
ปัญหาครั้งนี้เนี่ย
全部旅人さんと同志様が解決してくださったので。
ต้องขอบคุณเดินทางกับหัวหน้าถงหูต่างหากล่ะ
自分を過小評価しすぎよ。
อย่าดูถูกตัวเองเลยนะ
役者だけど。
สองคนนี้เป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แล้วละ
私たちだって
แต่พวกเราอ่ะ
みんなからの信頼に応えることができたじゃない。総務士の仕事、
ก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังนี่นะ ฝ่ายกิจการทั่วไปเองก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วไม่ใช่เหรอ
早かったでしょ。確かに表向き、
แม้ว่าภายนอก
今回の事件は
เหตุการณ์ในครั้งนี้
当時の魔人の災いほどではない。
จะเทียบไม่ได้กับภัยพิบัติของเทพอสูรในอดีต
でも、
แต่ว่าถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาผลที่ตามมาก็ยากที่จะบอกได้เหมือนกัน
本当に危機が勃発したら。
そうですね。
นั่นสินะ
そういえば、
พูดถึงเรื่องนี้
ずっと疑問に思ってたことがあるんです。
ที่จริงฉันก็ยังสงสัยมาตลอดเลย
あの八門七門の陣というものは、
ฉันน่ะไม่เคยเห็นข้อมูลค่ายกล7จักระ8 ประตูอะไรนั่นมาจากในเอกสารเลย
鉄海系の資料でも見たことがありません。
由来が知りたいのね。
เธอกำลังคิดถึงที่มาของค่ายกลนั้นอยู่งั้นเหรอ
あれは、両校が作ったものよ。
มันเป็นสิ่งที่หนิงกวงสร้างขึ้นมานะ
え？
หืม
<laughs> 冗談。
<laughs> แค่ล้อเล่นนะ
あの日、
วันนั้น
この陣について書かれた札が、
กระดาษที่มีค่ายกลนี้เขียนไว้
どこからともなく急に
ได้ปรากฏขึ้นมาในยูจิงอย่างไร้ที่มา
玉境内に現れたの。
แม้แต่เยเลน
イエランですら、その由来は突き止められなかったそうよ。
ก็ยังตรวจสอบที่มาไม่ได้เลย
どこからともなく、
อยู่ดีๆก็โผล่มางั้นเหรอ
行幸様は
งั้นหนิงกวงเอง
危険を冒しすぎなのではないでしょうか。
ก็เสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะ เมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านไปแล้วมึงนินทาเขาเนี่ย
確かに危険そうに感じるけど、
ก็ดูเหมือนว่าจะเสี่ยงนั่นแหละนะ
よく考えれば
แต่ถ้าลองคิดดูดีๆ
理屈はわかるわよ。
ก็จะเข้าใจว่ามันมีความสมเหตุสมผลของมันอยู่
リーユエ全体で考えてみて。
คนที่รู้ถึงวิกฤต
危機を察知し、
รู้วิชาลับแถ
秘宝にも詳しい。
มยังเป็นคนที่มีความสามารถหลบหน้าเยเลน
玉境内でイエランの調べをすり抜けて、私たちを助けられる方なんて。
จากในอยู่จริงเพื่อส่งจดหมายโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยไว้ เพื่อทั้งหลี่เย่เนี้ยจะมีสักกี่คนกัน
まさか師匠たちが。
หรือว่าจะเป็นพวกอาจารย์ นั่นสินะ ไม่รู้สิเข้าใจแล้วล่ะ
なるほど。
นี่ไงเซียนทั้งหลาย
往生堂のあの小娘、
ยายหนูของโถงแห่งการเกิดใหม่คนนั้นเนี่ยเก่งไม่เบาเลยจริง
大したものだったな。以前帝君があそこで家計とやらをしていたから興味は持っていたのだが、
ๆ เมื่อก่อนตัวข้าผู้เป็นเซียนสนใจในตัวเธอ เพราะว่าเล็กลาปิสเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่นั่น
今になってあの方の真意が分かった。
แต่ตอนนี้ข้ารู้ซึ้งถึงความจริงแล้วละ
全くその通りだ。
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ
竜雲釈風がこれほど称賛するとは
แต่การได้ยินเจ้าวังวนเมคาชมเชยเช่นนี้ ก็นับว่าจะหาได้ยากยิ่งเหมือนกัน
実に珍しい。
ほう、珍しい。
หายากยังไงไม่ทราบ
今までであれば
ถ้าเมื่อเป็นก่อน
あの小娘も確かに腕が立つな。
ถ้าเป็นเมื่อก่อน ยายเด็กนั่นมีฝีมือก็จริงแต่ถ้าเป็นเชินเหอกับกันอยู่ของพวกเราแล้วก็
だがしかし、わらわの神格と関羽も遠からずだ。
คงไม่ต่างกันหรอก
とでも言っていただろう。
わらわは何をつけても自分の子たちばかりあげる輩だったが、
ตัวข้าผู้เป็นเซียนเนี่ยไม่ใช่คนที่ชอบเยินยอตัวเองอย่างนั้นสักหน่อย
あの小娘はこれほどのことを成し遂げたのだから、
ยายเด็กนั่นน่ะทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
多少は褒めてもよかろう。
แล้วมันไม่คู่ควรให้ตัวข้าผู้เป็นเซียนชมเชยหรือไง
もちろんじゃ。
คู่ควรอยู่แล้ว
理由へ港に長く住んでおるとな、
ข้า อยู่ที่ท่าเรือลือเย่มานาน
往生堂は代々英才を輩出しているとよくわかる。
รู้จักโถงแห่งการเกิดใหม่มาหลายชั่วอายุคนแล้ว
家人の言う通りだ。
เจ้าขับขานพูดถูก
かつて
แม้ว่า
あの魔人トートと我らは
เทพอสูรเต๋าโดจะไม่ใช่ทั้งมิตรหรือศัตรูของเราในอดีต
敵でも友でもなかった。あやつが市場を気にかけ
แต่เป็นเพราะว่าเขาที่ใส่ใจในสรรพชีวิต
有名を平定するために
และอาสาที่จะชำระตนให้บริสุทธิ์
甘んじて廉価していなければ、
เพื่อทำให้โลกใต้พิภพสงบลง
八旗どころか
แม้แต่เซียน8 ตน
八戦が来たとて
ก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลย
とうとうどうすることもできなかっただろう。
ยิ่งไม่ต้องพูดถึง8ผู้วิเศษ
その後
หลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นเขตแดน
自らを境界と化し、実に感慨深い。
และเขาคงไม่คิดมาก่อนว่ามนุษย์จะปกป้องมันมาจนถึงทุกวันนี้ น่าเศร้า น่าเศร้าจริงๆจะว่าไปแล้ว
ところで、いまだにあの往生堂の小娘の名も知らない。
เด็กสาวจากโถงแห่งการเกิดใหม่คนนั้น ข้าไม่รู้จักชื่อนางเลย
姓は風、
หัวหน้าโถงมีชื่อ
名はタオという。
หัวหน้าโถงมีแซ่ว่าหู และมีชื่อว่าเต๋า
風は何と書く？
หู ที่แปลว่าผีเสื้อน่ะเหรอ
古い月と書いて
หูที่แปลว่าจอมก่อเรื่องน่ะ
風。うろんのう、ふざけるのふだ。
タオは何だ？
แล้วเต๋านี่ล่ะ ใช่ที่ว่าแปลว่าซุกซนไหมล่ะ
トートのトで
เป็นเต๋าที่เขียนตัวเดียวกับเต๋าโดนะ
タオだ。
胡蝶の子にトートのトーと書いて、
ถ้าเป็นหูที่หมายถึงผีเสื้อ
ほう、
และเต๋าที่พ้องกับเต๋าโด
まさに
ก็เป็นชื่อที่เพราะดีจริงๆ
名は体を表す
เหมาะกับเจ้าตัวแล้วล่ะ
だな。
違う。
フータウだ。
ไม่ หูที่หมายถึงว่าจอมก่อเรื่อง
ふざけるのふだとおっしゃったであろう。
จอมสร้างความวุ่นวายและจอมสวาปามต่างหากแหละ
なんだ、ちょっと場を盛り上げただけじゃない。
อะไรกัน ข้าก็แค่พยายามทำให้บรรยากาศมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาสักหน่อยเอง
そんなうどんな目で見るでない。
ทำไมนางก่อเรื่องได้ แต่ข้าทำไม่ได้หรือไง
ほう、うざん薄い神君にでも改名したらどうだ。
นี่เจ้าเปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ เจ้าจอมบงการ
さあさあ、
<laughs> เอาเถอะ
お茶をお召し上がれ。
มาดื่มชากันดีกว่านะ
帝君が警策から持ち帰ってくださった
นี่เป็นต้นกล้าแห่งวิญญาณที่ท่านเล็กลาพิษนำมาจากฉิง
喜山霊がじゃ。珍しいものじゃからこの機を逃すでないぞ。
ของหายากเช่นนี้อย่าได้พลาดโอกาสไปเชียว หวังว่าปีหน้า
来年もおいしいお茶が飲めるといいのう。
จะมีชาดีๆให้ดื่มอีกนะ
ああ、きっと飲める。
มีแน่นอน อ้าวสำเร็จเลยเหรอ อันแล้วก็หนีกูไปกันหมดเลย กลับบ้านกันหมดเลย ปล่อยกูทิ้งไว้อยู่คนเดียวเนี่ยนะ อ่ะ ครบ เสร็จสิ้น เฉยเลย โอเคครับผมก็จบประมาณนี้กับเนื้อเรื่องนะ อิ่มเต็มคำกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวกลับไปเล่นฮองไกสตาร์เรลต่อ ดองเนื้อเรื่องไว้อีกแล้ว เดี๋ยวเล่นไม่ทัน โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ